สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News ประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2025 ครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนประเด็นใหญ่ที่ต้องมาคุยกันเกี่ยวกับการลงทุนบิตคอยน์ครั้งสำคัญเลยของบริษัท Trump Media ซึ่งก็แน่นอนว่านำโดยประธานาธิบดี Trump นะครับ เรื่องนี้สร้างแรงกระเพื่อมเยอะมาก แล้วก็มีคำถามตามมาเพียบเลย
ค่ะ น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะถ้ามองย้อนไปถึงจุดยืนเดิม ๆ ของท่านเกี่ยวกับคริปโตนะคะ
ใช่เลยครับ จากที่เคยเหมือนจะต่อต้านเลยนะ ปี 2019 ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้บริษัทของท่านกลับมาลงทุนก้อนใหญ่ซะงั้น การเปลี่ยนแปลงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกกันครับ
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากข้อมูลก่อนเลยคือ Trump Media เนี่ยเขาเข้าซื้อบิตคอยน์ไป มูลค่าสูงมาก 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห 2,000 ล้าน
ครับ แล้วราคาเฉลี่ยที่ซื้อเนี่ยก็ราวๆ 115,000 ดอลลาร์ต่อบิตคอยน์
อือหือ ราคาก็ถือว่าสูงทีเดียวนะคะในช่วงนั้น
ใช่ครับ แล้วพอซื้อไปไม่นานปรากฏว่าสิ่งที่ตามมาคือ ราคาบิตคอยน์มีการปรับตัวลง
ค่ะ ลงไปเท่าไหร่คะ
ประมาณ 17%ได้ครับในช่วงเดือนถัดมา
อือฮึ
แล้วที่ไม่ใช่แค่บิตคอยน์ราคาหุ้นของ Trump Media เองตัวย่อ DJT เนี่ยก็ร่วงตามไปด้วย
อ้าวเหรอคะ
ครับ ร่วงไป 24%ในเวลาใกล้ ๆ กันเลย
โอ้โห
จนสื่อบางเจ้าก็พาดหัวเลยว่าแบบ ซื้อบนดอยหรือเปล่าเข้าผิดจังหวะไหม
ค่ะ ก็เป็นไปได้ที่คนจะมองแบบนั้นนะคะ เพราะตัวเลขขาดทุนทางบัญชีหรือ paper loss ที่รายงานออกมาก็เยอะอยู่
ใช่ครับ เกือบเกือบ500 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ตัวเลขดูน่าตกใจจริง ๆ แต่ว่าก่อนอื่นเราอาจจะต้องย้ำนิดหนึ่งนะคะว่า นี่เป็นการลงทุนในนามบริษัทนะคะ Trump Media ไม่ใช่เงินส่วนตัวโดยตรงของประธานาธิบดี Trump
อ๋อ ครับครับ อันนี้สำคัญ
ค่ะ ซึ่งพอเป็นบริษัทเนี่ยการวิเคราะห์มันก็ต้องมองในมุมกลยุทธ์องค์กรด้วย
อืม
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ที่อาจจะพลิกมุมมองจากข่าวที่เน้นแต่เรื่องขาดทุนอย่างเดียว
ยังไงครับ
คือถ้าเราไปดูรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 ของ Trump Media จริงๆเนี่ยนะคะ เขามีการรายงานกำไรด้วยค่ะ
อ้าว มีกำไรด้วยเหรอครับ ทั้งเทิงที่ซื้อบิตคอยน์แล้วราคาลงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เป็นกำไรจากการทำ Bitcoin Options ค่ะ
Bitcoin Options
ค่ะ สัญญาซื้อขายสิทธิ์ Bitcoin ล่วงหน้านะคะ ได้กำไรส่วนนี้มาถึง 15.3 ล้านดอลลาร์
โห 15 ล้านกว่า
ค่ะ แล้วยังไม่หมดนะคะ มีรายได้จากดอกเบี้ยอีกประมาณ 13.4 ล้านดอลลาร์ รวมๆแล้วก็เกือบๆ 29 ล้านดอลลาร์เลยนะคะ ส่วนนี้
เกือบ 30 ล้าน ถึงแม้ว่าภาพรวมทั้งไตรมาสจะยังขาดทุนสุทธิอยู่54.8 ล้านดอลลาร์ก็ตามที
ใช่ค่ะ แต่การมีกำไรจาก Options เนี่ย มันบอกอะไรเราบางอย่าง
มันบอกอะไรครับ ไอตัวออปชันเนี่ย พอจะอธิบายง่ายๆได้ไหมครับ เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้น
ได้ค่ะ อธิบายง่ายๆ Bitcoin Options ก็เหมือนเราซื้อสัญญาที่ให้สิทธิ์ในการซื้อ หรือสิทธิ์ในการขาย Bitcoin ในอนาคต ตามราคาและเวลาที่เราตกลงกันไว้ล่วงหน้า
อ๋อ เหมือนจองสิทธิ์ไว้
คล้ายๆ แบบนั้นค่ะ บริษัทอาจจะใช้เครื่องมือนี้เพื่อป้องกันความเสี่ยงหรือที่เรียกว่า hedging อะค่ะ เผื่อว่าราคาบิตคอยน์มันเกิดตกแรงๆ ก็อาจจะมีตัวนี้ช่วยลดผลกระทบ หรือบางทีก็อาจจะใช้เพื่อทำกำไรจากความผันผวนของราคาโดยตรงเลยก็ได้
เข้าใจแล้ว แสดงว่า
การมีกำไรจากตรงนี้มันก็ชี้ว่าบริษัทอาจจะไม่ได้แค่ซื้อบิตคอยน์มาเก็บไว้เฉยๆ แบบเทซื้อหมดหน้าตัก แต่อาจจะมีแผนบริหารความเสี่ยง หรือมีกลยุทธ์การลงทุนที่ซับซ้อนกว่านั้นอยู่เบื้องหลังก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ งั้นแสดงว่าถึงแม้ข่าวจะบอกว่าขาดทุนทางบัญชีไป 490 ล้านเนี่ย จริง ๆ แล้วบริษัทอาจจะมีการป้องกันความเสี่ยงไว้ส่วนหนึ่งแล้ว ผ่านออปชันพวกนี้
ก็เป็นไปได้ค่ะ หรืออย่างน้อยก็เป็นการบริหารจัดการเชิงรุก
แล้วการขาดทุนที่ว่า 490 ล้านเนี่ย มันก็ยังไม่ใช่การขาดทุนจริง ๆ ถูกไหมครับ ตราบใดที่ยังไม่ขายบิตคอยน์ออกไป
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวเลข 490 ล้านดอลลาร์นั่นคือมูลค่าที่ลดลงตามราคาตลาดณวันที่เขาปิดบัญชี มันคือ paper loss ตราบใดที่ยังถือบิตคอยน์อยู่ยังไม่ได้ขาย ก็ยังไม่ถือว่าเป็น realized loss หรือขาดทุนจริง
อืม
ซึ่งการมีกำไรจากออปชันเข้ามา มันก็อาจจะช่วยลดผลกระทบส่วนหนึ่ง แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้นิ่งเฉยกับความผันผวนนะคะ
หรือว่า หรือว่านี่อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ตั้งใจไว้แต่แรก แบบว่าต้องการแสดงจุดยืน ประกาศให้โลกรู้ว่า บริษัทมองบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์แห่งอนาคตนะ พร้อมลงทุนนะ แม้จะรู้ดีว่าราคามันเหวี่ยงแรงมากก็ตาม เป็นไปได้ไหมครับแบบนี้
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ของ Trump Media เนี่ย อาจจะไม่ได้วัดผลกันแค่กำไรขาดทุนระยะสั้นๆเพียงอย่างเดียว แต่มันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณเชิงการเมือง เชิงการเงินที่สำคัญมากๆ
สัญญาณแบบไหนครับ
ก็เป็นการแสดงท่าทีต่อโลกสินทรัพย์ดิจิทัลไงคะว่า บริษัทที่มีความเชื่อมโยงกับบุคคลระดับผู้นำทางการเมืองเนี่ยเขาปรับตัวนะ เขามองเห็นความสำคัญนะ ซึ่งมันอาจจะมีผลต่อมุมมองของนักลงทุนคนอื่น ๆ หรือแม้แต่ผู้กำหนดนโยบายในระยะยาวก็ได้ค่ะ
อ่า เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย สรุปก็คือเรื่องการลงทุนบิตคอยน์ของ Trump Media เนี่ย มันมีหลายมิติ มีความซับซ้อนมากกว่าแค่พาดหัวข่าวที่เราเห็นว่าซื้อแพงขาดทุนยับ
ใช่ค่ะ
จริง ๆ แล้วมันเกี่ยวกับการบริหารการเงินของบริษัท การใช้เครื่องมือทางการเงินอย่างออปชันเข้ามาช่วยจัดการความเสี่ยง
อือฮึ
แล้วก็อาจจะมีนัยยะเชิงกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นตอนแรกซ่อนอยู่ด้วย
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็นำมาสู่คำถามชวนคิดที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
เนี่ยเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความผันผวนสูงมากๆ ผ่านโครงสร้างบริษัทใหญ่แบบนี้ มันกำลังบอกใบ้อะไรเราเกี่ยวกับอนาคตหรือเปล่า อนาคตที่โลกการเมืองการเงินแบบดั้งเดิม แล้วก็โลกคริปโตเนี่ยจะยิ่งเข้ามาบรรจบกัน เข้ามาผสมผสานกันมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้น่าคิดต่อค่ะ
เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ ต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกข่าวสารในโลกคริปโตกับเรา Crypto News นะครับ ถ้าหากชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารและการวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ